แกนคตรรีบเลยนี่นแซ่บแบบหวางฟินอ,อ,อ,อืน้ำลายแตก หิวหิวิวสุดยอดแทบคำนึงขอกินเน่เบาๆมาซื้อนมไปใช้บทดมาสันได้อย่างเมื่อบุนี พอแล้วอ่ะทำร้านซ้ายใส่ตัวใดออกพอีก่ตัวนี้ผัดแซนยัยกิน่นนุ่มตัวนี้มันแข็งมันแข็งเออตัวนั้นแหลอะออกเออสองแพ็คพอ <c oughs> ไปอ,อยู่เองเกอูเรียนแล้วยู่เอง มันโคตรแปลกเลยนเยเจ้าเืนันสิ้นอืมอือืม Ok.